สวัสดีค่ะ ต้อมรีเจนโฮมคาร์นะคะ วันนี้ต้อมมีรถกระบะ 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะคะ มารีวิวให้ดูนะคะ คันนี้เลยค่ะ TOYOTA Hilux REVO 2.4J ปี 2020 ไมล์เพียง 19,000 โลเท่านั้นค่ะ ก็คือน่าสนใจมากนะคะคันนี้ ราคานะคะอยู่ที่ 635,000 บาทเองค่ะ ผ่อนเพียง 10,000 ต้นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปโฉมข้างหน้ากันเลยค่ะ ส่วนของไฟหน้านะคะจะเป็นไฟตาเพชรนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แล้วก็ดีไซน์ของ TOYOTA REVO คันนี้นะคะ ก็คือเป็นความโฉบเฉี่ยว เพราะว่ากระจังหน้านะคะ จะเห็นว่าเป็นรูปโฉมใหม่สวยงามเท่นะคะ มีความสปอร์ตขึ้น มีความวัยรุ่นขึ้นนะคะ แล้วเรายังติดไฟคู่หน้าด้านหน้าที่สวยงามตรงนี้ด้วยนะ ในส่วนของล้อนะคะ เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ แล้วก็ล้อ 17 นิ้วนะคะ กระจกข้างบานพับปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกระจกเลี้ยวที่เป็นดีไซน์ของ TOYOTA Hilux REVO เลยนะคะ มาดูในด้านข้างต่อนะคะ ในเรื่องของสีนะคะ จะเป็นความสีขาวสวยงามนะคะ เป็นดีไซน์พิเศษของเขานะคะ ส่วนคันนี้จะมีความพิเศษอยู่นิดนึงค่ะ ตรงนี้นะคะ เขามีการตกแต่งสวยงาม ลองเอากล้องมาซูมใกล้ๆนะคะ จะมีแบบ detail เล็กๆน้อยๆตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นความสวยงามอย่างหนึ่งของเขาที่เขาตกแต่งมา ตรงนี้จะเห็นได้ชัดเลยค่ะ ตรงขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็จะมีกันสาดมาให้นะคะ สวยงาม อันนี้คือเหมาะกับการที่มันจะช่วยไม่ให้ฝนหรือน้ำซึมเข้าไปภายในนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่เปิดเนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมสวยงามค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนบันไดข้างนะคะ ก็คือเหยียบขึ้นลงเนี่ยสะดวกสบาย เพราะว่าเป็นกระบะยกสูงนะคะ เพราะว่าเทรนด์ตอนนี้เนี่ยกระบะยกสูงเนี่ยจะเป็นที่นิยมกันมากนะคะ ก็จะมีบันไดข้างช่วยในการขึ้นลงรถได้เลยค่ะค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะคะ จะเห็นถึงความสวยงามนะคะ ความพิเศษตรงนี้นะคะ ก็คือว่า คันนี้มาพร้อมกับฝาครอบท้ายกระบะนะคะ เพราะว่าการใช้งานตรงนี้นะคะ คือกระบะเนี่ยเอาไว้ขนของหรือว่าจะเก็บของด้านหลังใช่ไหมคะ ฝาครอบตัวนี้จะมีประโยชน์ในการที่เราล็อกแล้วเราเก็บไว้ของจะไม่หายแน่นอนค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็คือไฟท้ายจะสวยมากค่ะ เป็นสีแดงและสีขาวนะคะ แล้วก็มีโลโก้ TOYOTA ดีไซน์โครเมียมด้านหลังนะคะ มีในส่วนของชื่อ Hilux REVO ค่ะ กันชนนะคะจะเป็นกันชนดีไซน์สีโครเมียมสวยงามโฉบเฉี่ยวนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง 2 จุดนะคะ เป็น park sensor ที่ช่วยในการจอดรถด้านหลังเพื่อความปลอดภัยค่ะ จากที่ดูนะคะ สภาพรอบนอกนะคะ สวยงามมากเพราะเป็นสีขาวดูสง่าดูเท่ดูปราดเปรียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านในกันค่ะ พอเข้ามาด้านในแล้วนะคะ ในการนั่งเบาะนะคะ ก็ นั่งสบายเลยค่ะ เพราะว่ารถรุ่นนี้นะคะ TOYOTA REVO รุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าความพิเศษคือสังเกตว่าด้านนอกเนี่ยจะเป็นสีขาว มีความสง่าปราดเปรียวสวยงามใช่ไหมคะ แต่ว่าด้านในเนี่ยเป็นสีเทาเข้ม ก็คือมีความตัดกันนิดนึง แล้วคือเข้ามาเนี่ยก็คงความเป็นแบบเคร่งขรึม แล้วก็ดูเท่ดูสง่านะคะเนี่ยเป็นสีเทาเข้ม แล้วก็เป็นเบาะใหม่เลยค่ะ ก็คือไม่ยุบไม่ย้วยนะคะ สภาพดีมากเลยค่ะ แล้วก็พอนั่งนะคะ นั่งก็สบายนะคะ การขับขี่ก็เชื่อว่าสบายแน่นอน ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ แล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ ธรรมดานะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้แต่ว่าจะมีระบบ Eco Mode กับ Power Mode ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่แก้วน้ำได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็เก็บของได้สะดวกสบายเช่นเดียวกันค่ะ มาในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็แอร์นะคะ ก็จะปรับเปิดปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็ปรับ ต่างๆ อันนี้ปรับตำแหน่งต่างๆ ได้เลยนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นการฟังวิทยุ AM FM ได้นะคะ แล้วก็ใส่ CD ได้ด้วยนะคะ คือสามารถที่จะเชื่อมโยงบลูทูธรับสายโทรเข้าโทรออกได้เลย
ครับขอบคุณด้วย
ก็คือเป็นฟังก์ชันตอบโจทย์เลยนะคะ เดี๋ยวต้อมจะทำการเพิ่มเสียงลดเสียงให้นะคะ
ผิวคลีนอารมณ์คูลครับ
นี่เลยค่ะ ฟังเสียงดังฟังชัดนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกล้องบันทึกด้วยค่ะเย็นฉ่ำมากเลยค่ะ ในส่วนของด้านบนนะคะ จะมีที่กันแดดอย่างนี้นะคะ ส่วนด้านซ้ายก็จะมีกระจกให้ นี่เขายังไม่ได้แกะเลยนะคะ เนี่ยใหม่มาก ก็คือจะสังเกตว่าคันนี้ body สวยมาก คือเป็น body ที่สวยงามเก็บรายละเอียดสีขาว แล้วก็เป็นสีขาวที่เป็น in trend ตอนนี้เลยนะคะ และแถมยังมีที่ ปิดท้ายด้วยนะคะ และการใช้งานเนี่ยไมล์นะคะ ไมล์เพียง 19,000 เท่านั้นเองนะคะ ก็คือใหม่มากๆเลยค่ะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ก็มาจับมาจองได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ เข้ามาด้านหลังแล้วนะคะ ก็ TOYOTA REVO คันนี้ ถือว่าด้านหลังนี้กว้างนะคะแล้วนั่งสบายจริงๆนะคะ อันนี้คือขาเนี่ยไม่ติดด้วยนะคะ แล้วก็ตรงส่วนตรงนี้นะคะ มีที่พักแขนให้แล้วก็วางแก้วน้ำได้นะคะ2ใบ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้าดีไซน์เหมือนเบาะหน้าเลยนะคะเป็นสีเทาเข้มค่ะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะ แขวนของได้เวลาเราไปตลาดหรือไปซื้อของต่างๆนะคะอันนี้คือใส่ของเลยนะคะส่วนด้านบนนะคะไฟก็เปิดปิดใช้งานได้ดีเลยค่ะ ความใหม่ของด้านบนนะคะก็คือใหม่สวยและสะอาดมากค่ะ เหมือนคุณได้รถใหม่เลยนะคะคันนี้สวยมากค่ะต้อมอยากเชียร์คันนี้จริงๆนะคะเพราะว่าเขาสวยตั้งแต่ภายนอกแล้วก็ภายในด้วยค่ะรถ4ประตูใช่ไหมคะก็เหมาะกับ Family ด้วยนะคะใครที่มีเด็กเล็กนะคะมีลูกน้อยนะคะก็จะมีตรงจุดนี้ด้วยค่ะ ISOFIX ค่ะก็คือเป็นที่เกี่ยวกับรถคาร์ซีทได้เลยค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ เครื่องยนต์ใหม่แล้วก็ระบบเบรกนะคะเป็นระบบเบรก ABS นะคะ ก็คือทางเราเนี่ยจะตรวจสภาพ inspection ทุกจุดนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ตรวจเราจะไม่ให้ผ่านเด็ดขาดตรวจ100 กว่าจุดนะคะถ้าสังเกตนะคะจะมีมาร์กจุดเล็กๆแบบนี้ค่ะ นั่นคือสัญลักษณ์ที่เราได้ตรวจเช็คให้ลูกค้าได้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกอย่างผ่านมาตรฐานการตรวจสภาพที่ใช้งานอย่างมีคุณภาพทุกจุดค่ะแล้วก็เราจะดูเหมือนเดิมนะคะว่าคันนี้ได้ผ่านอะไรมาบ้างที่ เราจะคัดเฉพาะรถที่ไม่มีการชนหรือจมน้ำหรือพลิกคว่ำใดๆเราจะเช็คด้วยการจับแล้วกดตรงนี้นะคะถ้ามันไม่ได้ผ่านอะไรเนี่ยมันจะสามารถที่จะ กดเช็คได้เลยแล้วก็ตรงเม็ดอาร์คจุดอาร์คต่างๆเนี่ยก็จะเป็น ทรงโครงเดียวที่มาจากโรงงานเลยนะคะเราไม่มีการเปลี่ยนเลยค่ะส่วนตัวน็อตนะคะตัวน็อตก็คือไม่มีการหมุนไขแกะใดๆเลยค่ะมาแบบเดิมยังไงแบบนั้นจากโรงงานเลยค่ะ ในส่วนของคานคันนี้นะคะก็เป็นคานปกติเลยค่ะแข็งแรงทรงเดิมไม่มีทรงผิดเพี้ยนไปจากเดิมเลยค่ะใช่ค่ะรถทุกคันนะคะเราจะไม่รับซื้อรถที่มีประวัติจมน้ำหรือชนหนักหรือพลิกคว่ำเลยนะคะเราการันตีได้ว่ารถ รีเจ้นท์โฮมคาร์เราคัดรถสวยและคุณภาพเท่านั้นค่ะ ดูรถคันนี้ทั้งภายนอกและภายในไปแล้วนะคะก็จะเห็นถึงความพิเศษของรถคันนี้นะคะรถ TOYOTA Hilux REVO 2.4J ปี 2020 นะคะราคาเพียง 635,000 บาทเท่านั้นนะคะผ่อนเพียงหมื่นต้นๆค่ะ แล้วก็ใครที่สนใจนะคะก็สามารถฝากเบอร์โทรไว้กับใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะเราจะมีเซลล์น่ารักน่ารักโทรไปให้คำปรึกษาได้เลยค่ะหรือไม่ก็สามารถโทรที่สายด่วนตรงนี้ของเราได้เลยนะคะโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับเดือนพฤษภาคมนะคะเราจัดพิเศษเลยค่ะก็คือ จองเพียง 199 บาทราคานี้ถูกมากๆเลยนะคะเรามีส่วนลดให้ 639,999 บาทค่ะ ถ้าใครไม่จองเนี่ยเสียดายมากๆเลยนะคะ กับรถที่สวยแบบนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะก็ฝากข้อมูลไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะรีวิวรถแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวคันหน้าคันถัดไปจะเป็นคันไหนก็คุณผู้ชมลองชมได้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ